สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่จ๊อดแฟร์รัชดานะครับ อยู่ข้างกับบิ๊กซี รัชดานะ ก็เดี๋ยวแบบไปเดินหาของกินที่ จ๊อดแฟร์กัน ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าใครจะมาด้วยรถไฟนะ ก็คือมาลงที่ MRT ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ออกมาตรงประตู 4 นะครับ เดินมานิดเดียวก็จะมาถึงที่จ๊อดแฟร์แล้วนะ ตรงนี้มันจะเรียงกัน 3 ที่คือจ๊อดแฟร์รัชดา บิ๊กซีรัชดา แล้วก็เดอะสตรีทรัชดานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแบบว่าขายของกินแบบเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างด้านขวามือเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าซอยแรกเลยนะที่เราจะเดินเข้ามาเดินชม นี่ของกินน่ะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าร้านน้ำแบบว่าปั่นเนาะ แอลกอฮอล์นิดหน่อยนะ นี่โหคนเยอะมากนักท่องเที่ยว ไปเดี๋ยวแบบเดินดูก่อนแต่ว่าเราอาจจะพาดูแบบว่า นั่นไม่ได้นะคนเยอะ เดี๋ยวอาจจะแบบว่ามีพูดบ้างไม่พูดบ้างนะ แล้วแต่นะ อันนี้เป็นแบบขนมเฮ้ยทุกคน อันนี้เป็นขนมไทยเหรอ อ๋อ เป็นบัวลอย บัวลอยมะพร้าวบัวลอยไอศครีมบัวลอยทุเรียนอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำนะครับ นี่น้ำปั่นน้ำปั่น น้ำปั่นอยู่ประมาณ 75 บาท ด้านนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ประมาณ 60 บาท นี่มีแบบ 60 บาท 89 บาทแบบเยอะแยะเลยอะ โอ้ นี่ตัวนี้เป็นแบบ มันทอด ไม้ละ 69 บาท มีร้านเสื้อผ้ามาอยู่ด้านข้าง โอ้อันนี้เป็นน้ำปั่นนะฮะ น้ำปั่นก็อยู่ประมาณ 60 อันนี้ก็น้ำปั่น 60 เหมือนกัน อันนั้นนี้เป็นแบบ อ๋อ เป็นแบบว่าอาหาร 60 70นี่ด้านนี้ก็มี เป็น feel นี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ อันนี้คือทาโกยากินะครับทาโกยากิแบบน่ากินมากเลย อ๋อ ทาโกยากินะฮะ แล้วก็มีแบบอุ้ยหมึกช็อตนี่มีหมึกช็อตด้วยให้ดูแบบบรรยากาศโดยรวม นู่นหมึก ที่เรามาดูออกมาละ100 บาทนะครับหมึก โอ้ปลาหมึกช็อต เขากินหมึกช็อต คนจีนชอบกินน้ำหมึกช็อตอะทุเรียน ไปหาแบบ ถุงเท้าก็มี อันนี้คือฉันก็มาเดินบ่อยนะแต่ว่าก็อาจจะแบบกินไม่เยอะ ไปเดินต่อ <laughs> คือเหมือนว่าเราก็จะมาเดินบ่อยๆแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้กินเยอะมากนะเพราะว่าแบบว่าเราก็จะแบบมาตอนค่ำไงซึ่งก็ทั้งวันแล้วก็กินมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะ อุ้ยอันนี้แบบว่าน่าสนใจเลยอ่ะเป็นแบบว่าน้ำ เดี๋ยวเดินดู โอ้แต่ว่าตอนนี้คือคนก็เยอะด้านหน้านะด้านในก็ไม่ได้เยอะมากเอ้ยขนม ครกลาวานะฮะ ด้านหลังก็มีนี่ ริวนู่นด้านนู้นก็มีเห็นไหม เดี๋ยวเราไปเดินด้านในกันดีกว่า มีแบบว่ามีร้านนั่งชิลนะ นั่งชิลๆกรึมๆ <laughs> มาดูด้านในซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเฮ้ยเราเดินด้านในตรงนู้นเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยวนออกมาเนาะ เนี่ยมีร้านนั่งชิลด้วยทุกคนเห็นนะ มานั่งดื่มมานั่ง drink นะ กางเกง เฮ้ย99 บาทเอง เอ้าทำไมตรงนี้หายไปไหนอะ <laughs> ตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ มาดิครับ โอ้นี่เสื้อผ้า ตุ๊กตานะ น่ารัก มีเสื้อผ้าเต็มเลยทุกคน มาช็อปมา ดูของได้นะฮะ นี่มีแบบว่าร้านถุงเท้าก็มี ร้านถุงเท้าเยอะเหมือนกันเนาะ เอ๊ะ อ๋อหรือว่าเขาแบบย้ายไปอยู่โซนอื่นกันแล้วหรือว่ายังไงทำไมครั้งที่แล้วมาโซนนี้แบบโอ้คนเยอะมากเลยนะ วันนี้ทำไมแบบว่าดู เงียบๆเนาะ โซนนี้ นี่โอ้ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้า กางเกงช้างกางเกงอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศเนี่ยมานั่งดื่มมานั่ง drink ได้นะ snack bar นะครับเป็นบาร์เป็นอะไรเดี๋ยวมีดนตรีสดมา ร้อง เดี๋ยวเราเดินดูด้านนี้เดี๋ยวเราไปอีกซอยหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพาเดินดูซอยนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็บรรยากาศช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ เฮ้ยยังไม่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่ม 20นะครับ นี่มีแบบว่า กระเป๋ามีเคสมือถืออะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ก็คืออาจจะแบบบางร้านก็อาจจะไม่ได้เปิดวันนี้อะไรเงี้ยเนาะ บางร้านก็เปิดบางร้านก็อาจจะยังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะฮะ ซึ่งนี่มีร้านมีกางเกง เสื้อ100 100ราคาประหยัดนะครับ100 บาทเท่านั้นนี่เสื้อผ้า วิชุดช้างชุดเด็ก เสื้อกล้ามมาซื้อเสื้อกล้ามไปใส่บ้างดีกว่าเนาะ สบายๆเนาะ หาซื้อเสื้อกล้ามไปใส่บ้างดีกว่า เอาหมดแล้วเราต้องเดินย้อนกลับ นี่ ครั้งที่แล้วแถวนี้มันจะเป็นแบบ ว่า feel feel แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นผับเป็นบาร์อะไรเงี้ยนะที่อยู่ตรงนี้เยอะๆคนเยอะมากเลยครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้เหมือนเขาอาจจะแบบขยายออกไปตรงอื่นไปร้านไปตั้งอื่นๆบ้างนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีตรงนี้เยอะเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวพามาเดินดูฝั่งทางด้านนี้นะครับก็คืออีกซอยหนึ่งนะครับอยู่ติดกันอุ้ยตรงนี้มีเล้งแซบด้วย นี่ไงเขามีแบบว่าของกินอยู่นะ อ๋อเนี่ยเป็นแบบ ร้าน โอ้อาหารแบบเยอะแยะมากมายทุกคนมีปลาเผาด้วยปลาเผาตัวละ249อ๋อ นี่ก็มีร้านน้ำปั่นนะฮะ ให้ดูบรรยากาศแบบ อู้ นี่เห็นไหม กระโปรงกระเป๋า เสื้อผ้า เดินดูไปเรื่อยๆแล้วกันอุปกรณ์มือถือเยอะแยะเลย เคสอะไรอย่างงี้ก็มีนะ ด้านนี้เป็นข้าวมันไก่อ๋อนี่ไงเราสามารถซื้อข้าวมันไก่แล้วก็ไปนั่งกินตามพื้นที่ต่างๆได้ข้าวมันไก่ อยู่ประมาณ90ข้าวหมูแดง90ข้าวหมูกรอบ90ข้าวมันไก่90นะครับประมาณนี้มัน90 บาท ปลาหมึก หมึกย่างไข่120โอ้ด้านนี้ก็คือมีแบบว่านี่ไงเขาแบบว่าเป็นแบบว่าแยกๆกันไปอยู่แต่ละจุดแต่ละสไตล์เนาะนี่ไงเป็นร้านประมาณนี้นะคุณแรงแซบ เดี๋ยวพาเดินย้อนออกไปฝั่งทางนู้นนะครับ ตอนนี้คือเป็นด้านหลังสุดนะครับก็คือถ้าเดินมาด้านในเนี่ยหลังสุดเลย อยู่ด้านหลังสุดเดี๋ยวเราค่อยแบบไปเดินดูจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะนี่ก็จะเป็นแบบโซนของกินนะครับ มะม่วง89 บาทไอติมมะม่วง89 บาท อ๋อด้านนี้เป็นอะไรด้านนี้เป็นขนมนมเนย ตุ๊กตาอะไรก็มีนะ เนี่ยชุดช้างอุ้ยชุดช้าง150นี่ ของกิน บ้าบิ่นก็มานะครับบ้าบิ่น70 บาท แล้วนี่มีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาชินจัง ด้านนี้มีกุ้งนะครับ มี6 ตัว 100กุ้ง โอ้อันนี้เป็นขนมครกทะเล นี่ ทางด้านนี้ก็ หมึกนะครับแล้วก็มีแมลงทอดด้านนี้ด้วยเนี่ยแมลงทอดอยู่ด้านซ้ายมือ100 บาทนะครับ ร้านน้ำก็อยู่ประมาณ60-70อะไรประมาณนี้เนี่ย ร้านค้าเยอะแยะเลย ที่เราเดินมานะครับ อ๋อเนี่ย ทะเลครกนะครับ140อยู่ที่ประมาณทะเลครกอยู่ที่140 บาท อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนี้ บรรยากาศก็จะเขาจะตกแต่งแบบ feel เหมือนอยู่ทะเลเนาะเหมือนอยู่แบบชายหาดอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งแบบว่าสบายๆอะไรเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านข้าง เนี่ยอันนี้คือเป็นซอยที่เราเดินมานะครับด้านข้างแล้วก็เดินเข้ามาหลังสุดเนี่ยเดี๋ยวพาดูอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเมื่อสักครู่อันนี้คือลานจอดรถนะครับ มันมีเป็นลานจอดรถแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครมาก็คือนี่ จอดจริงๆอ่ะ จอด ด้านหลังก็ได้แต่ว่าเขาจะมีแบบที่จอดรถด้านใน ด้านหลังก็มีแล้วก็ด้านล่างอีกจุดหนึ่งแล้วก็ ห้องน้ำนะประมาณนี้อันนี้คืออยู่ด้านข้างติดกับบิ๊กซีนะครับ โซนที่ติดกับบิ๊กซีจะเป็นโซนของกินแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซนของใช้ บาร์บีคิวไม้ละ35 35 40 บาทประมาณนี้อันนี้ก็ผลไม้นี่มีทางฮูลูได้ไม้ละ60นะครับ อ๋อไม่ใช่มะม่วง60ทางฮูลูเท่าไหร่ไม่รู้ทุกคน โอ้ ไปเดี๋ยวเรา ไปได้ดูน้ำลำไย59 บาทอุ้ยมีกุ้งด้วย350แล้วก็หมึกนะฮะ ดูนะแบบ โอ้ perfect มาก <laughs> perfect มากหมึกด้วยใหญ่มาก แล้วมีปลาเผาด้วย ก็มีทุกอย่างปลาเผาอยู่ที่200 250นะครับกุ้งอยู่ประมาณ200กับ350แล้วก็น้ำลำไย ซอยนี้อาจจะคนเยอะนิดนึงนะเพราะมันเป็นซอยที่มีโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับแล้วก็เป็นซอยแบบของกินเนาะนี่หมึกตัวใหญ่ๆหมึกแบบเป็นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม้ละ100 บาทนะครับ ของกิน ก็เริ่มต้นที่60 บาทนะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะ ของกินก็เริ่มต้นประมาณ60 บาท70 บาท80 90 100ถึง200 300อะไรก็มีนะ ไปทุกคนตอนนี้คือเราเข้ามาในอีกซอยหนึ่งนะครับโอ้มีร้านน้ำเครื่องดื่มนะครับ นี่เป็นแบบว่าเดินเข้ามาใน ซอยที่เป็นซอยแรกนะครับ ของกินก็เยอะอยู่นะเนี่ย ยำหอยนางรม80ร้านน้ำปั่น เฮ้ยขนมครก8 ชิ้น60โอวันติน อุ้ยโอวันติน อันนี้อะไรอ่ะ White malt White malt ภูเขาไฟ อ๋อ ชาไทย60นี่ หอมมาก ด้านนี้มีเป็น พิซซ่านะครับ พิซซ่าก็250 200 บาทเริ่มต้นที่200 บาทสูงสุดก็ประมาณ550นะครับ พิซซ่า ด้านนู้นก็มีขายของ ร้านขายของอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนของกิน โซนของกินก็จะมีแบบว่ากุ้งหอยปูปลามากมายหลากหลาย เดี๋ยวก็จะมีราคาเป็นกุ้ง1,000 2,000 1,000 2,000อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ด้านนี้เป็นอะไร อ๋อด้านนี้เป็นเบเกอรี่ นะครับเบเกอรี่ เนี่ยของกินแบบอ่ะเดี๋ยวเข้าซอยนี้ดีกว่าอุ้ยร้านนี้ร้านน้ำปั่นคนเยอะมาก ไส้กรอกก็มา ไส้กรอก อ่ะไปเดินดู คือเข้ามาด้านในก็ไม่ค่อยมีหรอก มะพร้าว อ๋อถ้าเดิน ด้านในก็อาจจะเงียบๆหน่อยหนึ่ง อุ้ย อุ้ย อันนี้มีแมลงทอดทุกคนกุ้งเต้น100 บาท อ๋อ คือผมว่าตอนนี้ไม่มีภาษาไทยเลยนักท่องเที่ยวคือพูดต่างภาษาต่างชาติคนขายก็พูดต่างชาติ <laughs> ไม่ อ๋อนี่หมดแล้วหมดแล้ว อ๋ออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ยคนเยอะมากเลย60-70อ๋อก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะไม่ได้แพงมากเนาะ แต่ด้านในอะ มันเป็นแบบล่องมันเป็นแบบว่า บางจุดเนาะบางจุดก็มีบางจุดก็ไม่มี อันนี้คือหมูย่าง เราต้องกินอะไรอันนี้มันเป็นแบบร้านอาหาร โซนนี้เป็นโซนร้านของใช้ทั่วไป เอ๊ ล็อกโล่งๆนะ <laughs> เฮ้ยโรตี เอ๊มาด้านหลังนะครับอันด้านหลังเขาก็จะมีเนี่ยให้ดู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรถไฟอันนี้แบบ โอ้ราคาก็ประมาณ350 400 500 1,000 2,000แล้วแต่เนาะ มีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นปะ อ๋อถ้าเป็นแบบเป็นจานๆก็ประมาณ8999นะแต่ถ้าใครกินกุ้งมังกรก็1,000 กว่าบาท นี่ เล็งแซบ เล็งแซบ399 499อุ้ยจานใหญ่มากเลยอะ เล็งแซบเล็งแซบ ไป เดี๋ยวเราเดินวนกลับไปทางนี้ด้วย เพราะด้านหลังเราเดินไปแล้วอันนี้น้ำมะม่วงปั่น น้ำผลไม้ อุ้ยมะพร้าว โอ้ร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านน้ำ นี่คือเป็นแบบว่ามือถือเคสมือถือนะครับ อันนี้คือเป็นแบบว่าของฝากนะส่วนมากคนต่างชาติก็จะชอบซื้อไปฝากกันเนาะ ร้านเสื้อผ้าร้าน อันนี้เสื้อผ้า เฮ้ยร้านเสื้อผ้าน้องหมา นี่น้องหมาน้องแมว อุ้ยร้านน้ำปั่น นี่น้ำปั่น60 บาทนะครับ ร้านน้ำเอ้ยอันนี้เป็น ร้านน้ำแบบมึนๆ <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งด้านนี้อันนี้เป็นเสื้อผ้าหมดเลย เนี่ยโซนนี้เริ่มเป็นแบบขายของขายเสื้อผ้าขายของใช้ทั่วไปแล้วนะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้มี ของกินแล้วนะเขาแบ่งเป็นโซนด้านขวาจะเป็นของกินด้านซ้ายก็จะเป็นขายของใช้ทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะด้านใน ร้านเสื้อผ้านี่ร้านเสื้อยืดก็มี150 บาท150 บาท โอ้นี่แบบยาวๆไปอันนี้มีแบบว่าร้านของฝากอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แบบว่าของใช้ของอุ้ยเขามีเป็นแบบเป็นเสื้อผ้าเป็นชุดเซ็ตอย่างนี้ด้วยทุกคนเนี่ยเป็นชุดเซ็ต นี่ สามารถแบบช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อเป็นชุดเป็นเซ็ตชุดเซ็ตอย่างนี้ไปได้เลย อ๋อเป็นชุดเป็นชุดนี่ไงมีชุดมีลายอย่างนี้ สวยดี โหตอนนี้คือคนก็พอมีพอสมควรนะครับ ก็เดินกันแบบว่าเดินช้อปปิ้งสินค้ากันนะฮะอันนี้โซนเสื้อผ้าก็จะแบบมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์นะของสุภาพสตรีสุภาพบุรุษแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนก็ลองแวะมาได้นะครับ ร้านกระเป๋าเนี่ย150กระเป๋า150 บาท โอ้ ของแบบ น่ารักน่ารักเต็มเลย ร้านนี้ มาทะลุซอยของกินอีกแล้วนะครับ นี่ก็จะมีแบบว่าร้านมีหมูหมากาไก่เอ้ยไม่มีหมา หมูไก่ กุ้ง <laughs> นี่ประมาณนี้คือโซนนี้ก็จะเป็นแบบโซนของใช้หมดเลยเดี๋ยวซันแบบอาจจะเดินดูโซนของใช้ก็แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของกินเล่นๆอยู่ฝั่งด้านนู้นนะรองเท้าทุกคน รองเท้า350เสื้อของสุภาพบุรุษก็เยอะนะครับสุภาพสตรีก็เยอะอย่างนี้ อาจจะแบบพาเดินดูประมาณนี้เนี่ยนี่มีแบบใครอยากได้เสื้อผ้าแบบสไตล์นี้ก็มา เสื้อผ้าแบบหลากหลายสไตล์เนาะ ว้าวอุ้ย กระเป๋า กระเป๋าน่ารักน่ารักนะ เนี่ยตามจุดต่างๆเขาจะมีโต๊ะอย่างเงี้ยเราสามารถซื้อของมาแล้วก็มานั่งกินตามโต๊ะที่เขาจัดไว้ให้ได้นะครับ น่ารักเชียว มีกางเกงยีน200นี่ของผู้ชาย150ร้านทำเล็บ เดินยาวๆไป นี่เสื้อ290 บาทนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูซอยนี้โอ้ร้านนี้คือ ของติดอ่ะ1ชิ้น40 บาท3ชิ้น100ก็จะเป็นว่ามีสัญลักษณ์ช้างอะไรเงี้ยเนาะเป็นของฝากนะซื้อกลับไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็น feel ประมาณนี้ มีแก้วด้วย150อ๋อ น่ารักดี เสื้อ นี่ชุดนี้350นะครับ กางเกงโอ้นี่มีแบบเป็นชุดด้วยกางเกงเสื้อ350กางเกง250 500 600 600 บาทชุดนี้ 600 บาท ก็คือ ซื้อเสื้อแถมกางเกงได้ไหม เดี๋ยวขอแบบเดินดูอันนี้ สร้อยแหวน สร้อยแหวนเงินทอง เดินยาวๆไป ให้ดูบางส่วนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ พามาเดินดู หลังสงกรานต์ แล้วคนก็เริ่มแบบหยุดเล่นน้ำแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งกันนะ ร้านทำเล็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เนี่ยเป็นของฝากทุกคน ชา เคสมือถือเคสน่ารักน่ารักเต็มเลย แต่ว่าส่วนมากเคสแบบแปลกๆเขาจะมี ของ iPhone มีหมวกก็มี200เสื้อชุดช้างเต็มเลยอ่ะ เสื้อผ้า200 200เฮ้ย นี่น่ารักมาก เป็นแบบเป็นเอาไปห้อยพวกกระเป๋า ห้อยกุญแจห้อยอะไรเงี้ยได้นะ100 บาท
สวัสดีค่ะแคสซี่
นี่ โอ้น่าแบบดู150 บาทน่ารักทั้งนั้นเลยก็100 100อ่ะเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้อันนี้มีนวดด้วยนวดเพื่อสุขภาพนะฮะ นวดขา หรือว่ามาทางนี้เป็นสร้อยเนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกสร้อยข้อมืออะไรต่างๆนานา อยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าซอยนี้ไปเดินดูก่อน วิชุดน้องแมวนี่ถ้าใครบอกว่าจะมาช้อปปิ้งอ่ะมีอุปกรณ์แบบชุดน้องแมวน้องหมาอะไรเงี้ยนะครับมาที่นี่ได้ เสื้อช้างกางเกงช้างก็มาด้านในได้ร้านทำเล็บนะร้านทำเล็บเยอะมาก เสื้อผ้า โอ้ เย่เย่ อุ้ยด้านนี้เป็นร้านรองเท้านะครับ ก็อยู่แบบ ประมาณแบบ300-400อันนี้ร้านเครื่องเงินที่เราแบบเดินผ่านก่อนหน้า นี้มีไซส์ อุ้ยรองเท้าเยอะแยะเลยหลากหลาย รองเท้าเยอะมาก ขอเดินดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน <laughs> เดินดูของไปเรื่อยๆ เฮ้ยมีแบบถุงเท้าด้วยอุ้ยถุงเท้านักมวย ถุงเท้าเป็นแบบถุงเท้านักมวยถุงเท้าลายต่างๆน่ารักดีอ่ะ อันนี้แบบชุดละ200 300เคสมือถือก็เยอะเหมือนกันเนาะร้านเคสมือถือก็เยอะ ร้านเคสมือถือร้านแบบทำเล็บอะไรเงี้ยเยอะพอสมควร อ้าวเดี๋ยวเราเข้ามาซอยสุดท้ายแล้ว นี่ซอยสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะ เนี่ยถ้าเดินอีกนิดนึงก็เป็นรถไฟฟ้าศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ทำไมตรงนี้คนเยอะจังเลยอ๋อเขาวาดรูป เป็นแบบร้านวาดรูป โอ้โหชุดช้างเยอะมากเลย100 100 100นะครับกางเกงมีเสื้อมีกางเกงอะไรแบบเยอะมากมายฝั่งด้านนี้ <laughs> นี่ด้านข้างนี้ร้านทำเล็บอีกแล้ว ร้านทำเล็บเยอะจริง วิร้านนี้แบบน่ารักน่ารักอ่ะ ของแบบกระจุกกระจิกนะ magnet 40 บาท3ชิ้น100อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบว่า สติกเกอร์มี magnet มีอะไรเงี้ยนะสามารถซื้อเป็นของฝากคือเอาไปต่างชาติก็เอาไปฝากกันอะไรเงี้ยได้เนาะ ของฝากจากประเทศไทยอะไรเงี้ยนะ ไปเดิน ดูบรรยากาศกัน นี่ร้านเล้งแซบด้านหลังนะครับ โอ้ <laughs> ร้านแบบนี่ร้านทำเล็บไปแล้วนะ <laughs> ร้านทำเล็บเยอะมากเอามาดูเล้งแซบนะครับอุ้ยเนี่ยเขามีแบบว่า กุ้งหอยปูปลา ตัวใหญ่ๆตัวโตโอ้กุ้ง อุ้ยอยากกินกุ้งมังกรอยากกินอันนี้ รู้แล้วว่าจะไปที่ไหนเราจะไปตลาดลานโพนาเกลือ <laughs> เดี๋ยวเราจะนั่งเราเดี๋ยวไปกินกุ้งหอยปูปลาเดี๋ยวเราจะไปตลาดลานโพนาเกลืออยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตอนครั้งที่แล้วไปซื้อกุ้งแบบเป็นกิโล กุ้งกิโลหอยปูอะไรเงี้ยเป็นกิโลแล้วก็มานั่งกินคนเดียวทุกคนเกือบช็อก <laughs> จะกินไม่หมด หัวปลาหม้อไฟนี่บรรยากาศด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนเดิน มาทางด้านนี้นะฮะ เนี่ยก็จะมีแบบว่าโซนของกินแต่ว่า โซนของกินก็จะเป็นแบบร้านเล้งแซบร้านอะไรเงี้ยนะส่วนมากก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวที่เขาจะมากินกันเนาะ คือ คนไทยอาจจะแบบ เลยไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะไปตลาดอื่นๆเพิ่มเติมอย่างนี้นะเพราะว่าตอนนี้คือมันจะเป็นแบบว่าตลาดที่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็เรื่องของราคาก็อาจจะเริ่มต้นแบบ60 70 80 100อะไรเงี้ยนะ นี่ฝั่งด้านนี้คือด้านนี้น่าจะแบบว่านั่งกินแบบชิลๆได้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีแบบว่าโต๊ะนั่งมีอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยด้านหลัง บรรยากาศแบบคนเยอะแยะเลย ร้านไทยทีร้านอะไรเงี้ยเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของจ๊อดแฟร์รัชดานะครับตอนนี้ก็คือ ร้านค้าร้านของกินก็มีพอสมควรนะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าช่วงนี้ก็คือตลาดเยอะ คนก็อาจจะแบ่งๆกันไปเนาะ นี่ตอนนี้เรากำลังเดินไปเพื่อที่จะไป รถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็ถ้าใครมาเนี่ยออกมาทางศูนย์MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยประตู 4 นะครับ ก็จะมาที่จ๊อดแฟร์ได้เลยทุเรียน น่ากินมากทุกคนแต่ว่า นี่ น่ากินมากเป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะฮะ ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวโพดต้ม เนี่ย เราเดินคือถ้าเราเดินย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับตรงนั้นเนี่ยใกล้ๆนี่เอสพลานาด คือตรงนี้ มันจะมีอยู่ประมาณ4จุดที่คนเขาจะมากันก็คือเอสพลานาดรัชดานะครับนี่ด้านหน้าของเราใกล้ๆตรงนี้เองเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว แล้วก็ ตลาดจ๊อดแฟร์รัชดานะครับแล้วก็บิ๊กซี แล้วก็มีเป็นเดอะสตรีทนะครับก็จะมี4จุดอะที่แบบว่าสามารถมาเดินเล่นตรงนี้ได้ซึ่งมาที่รถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ ก็จะมี4จุดสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้เรามาเดินเล่นได้แล้วตอนนี้ก็คือ